ซื้อเขาอหย่างเหลืออยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือ
เอาน้องกะสิจะซื้อขึ้นดอก
มือเพื่อนกูก็สีเรียก
มากับพวกกระเทยแก่นะคะ
บอเอินผัวกู
นี่ กระเทยแก่
บ้าผัวกูเกิดมาแม่ ผัวกูมาบอกผัวกูไปทำไม
ไปเล่นอัน ตู้ slot machine ก็คือเสีย
บันไลกัน
เสียเงินยี่สิบ สี่สิบบาทแล้ว สี่สิบแม่วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกหมีนะคะ
ไปเอาเข่าเร็วๆที่ล่ะ
อีตาอีตา
เออ
ว่าถ่ายเด้อ
เออวะ มากับดารานะคะ ดาราออสเตรเลียด้วย
เขาแท็กมึงแล้วในเฟซ
อย่า อย่าแกล้ง
อีตอมสาวอุบลรอรักพะนะ
<laughs> ดอกแค
แม่มันไม่ได้นะเนี่ยซ่อมไม่
แบง อีแบงมันอยู่ไหนคะ นี่นะคะกระเทยลิง เอ้านึกว่าอยู่ขาวสามมุก
อะไร
<laughs> เออ
ต่อ เอาแล้วต้นไปเอาหมูจัดการตัดขาดเลย
พอกูต้องไปแค่มาลาก่อนอยู่แล้ว
บอเมื่อกูไปอ่านไปเห็นกันยูมีเบิร์นกูกัดซีน
โอ้ยมึงกัดกูเห็นมันได้
เออเอาซิเออ
เทศอาหรับกับเทศออนซีบ่ได้ยากเลย
ฉันทุกเทสค่ะ คนสวยเขาทุกเทสค่ะ จะพูดอะไรเดี๋ยวหันกล้องมา
ก็บ่ได้ยากเนี่ยอีหนากูกันซีนแต่แต่ยูแอฟอะไรได้ล่ะ
เดน่าเนี่ยก็เจอเลย
นี่น่ะก็คืออีกว่านาแล้ววะ
เฮ้ยอีข่วย ดูหน้าเลยนี่ดูนะ
บอ ลูกมีไม่จัดการถึงลูกสาวมันบอ เอาสิ บ่ได้ล้ำเลิกบุญคุณได้ดิ
เฮ้ยกูมีทุนไปคนเดียวแบบนี้
อ๋อ
มึงจำไปเลยไปละดา
มึงบอกว่ามึงว่าอยากไปน้ำกู
มึงไปค้นกันซีกูวังหันนี่
เอาตอนแรกบอกว่า
เออ
มันบอกว่าไปคนเดียวเยยยายมันบอกว่าอย่าง
เออ
เอาก็มันเป็นคนบอกว่าไม่จะไปผู้เดียว
แน่
เอามึงมึงได้ยินมาจากไหนฟิว
มันบอกว่าจะไปเป็น
จื้อบ่ได้เอื่อยจื้อบ่ได้
มันบอกว่าไม่ต้องติดต่อฉันเลยมันว่าเป็นบอ
เออ
เอา
เออ
กระซ่ามันเป็นคนทิ้งนอก
พวกกระเทยอุบลมันชอบวีนกันแบบนี้ตลอดเลย
เอา
กระเทยกันนรกมันมีเนื้อกิน
กระสร้าง
วาย ถ้าอยู่กูอยู่บนเว้ย
ไปป่ากูไปส่งเพื่อน พี่พี่กูไปส่ง
บ้าน
จอดจอดบอก
ตอนนั้นเราไปส่งอีน็อตหรือเปล่า
บอกไปส่งอีฟิว
ไม่กูไปส่ง
ล่าสุดก่อนมึงที่มานี่
ไปส่งอีน็อตที่ไปกินต้มไก่
จุฬามาส่งฉันอย่างค่าตีห่าภาษีมิแนวกินอย่างสู้ค่ะ
ใช่ปะ ไม่เคยไม่เคยส่งยายน็อตที่ว่ายายน็อตที่ต้มไก่สองตัวนะที่อีเล็กไปเตะคอเออข้อ
พักก่อน
เตะเพชร
ไก่แต่เออไปต้มอยู่บ้านอีน็อตรถยิ่งน้ำเหี่ยวนั่นน่ะแม่นบอ
กูไปส่งอีฟิวก่อนพี่ก็ซ่า
บอลอด
ชนีเออชนีเทฉันไงฉันก็เลยต้องเมื่อกันเลย
ไล่สดที่ละอีดอก
ไลฟ์สดไม่ได้ต้องเอาลงทีหลัง
บ่ได้ บ่ได้
แฟนเป็นบะมี่
บ่ได้มากับกูกับเมื่อกับกูเขาถิ่ม เห็นรถไฟบอกค่ะ
ก็ก็งงว่า เอ้า เพื่อนสาวกูไปไหน เอ้ามันกลับแล้ว อีควาย
แล้วจะหนุ่ม แล้วจะ
อ่ะ
แล้วจะหนุ่มพีตอนนี้กูอยู่หนีเลยสินะเพราะกูที่บ่ได้เมื่อสินะ
กูหา
อะไร
กูหารถเรียกลูกหมีมาสั่น
ไม่ใช่
ดีนะไปเห็นอีตองก็อีตา
เอา
เออ เพื่อนสาวกูกับขี่มอไซค์กูก็ว่าอยากนั่งมอไซค์นะสูผมกูจะฟู
ไม่ขนาดว่ากูไปไปรถน้ำเมียวไปเข้าไป โรงเรียนหรือว่า
ไปหลายบอก
โอแมนโรงเรียนหรือว่าเอาไปลาสวนไว้กูใส่ไปตาม
ยั่วมากแต่ว่าต้องถอดผมนะเนี่ย
ที่ว่า
นอนไปเลยก็ได้
หลอดจัด แต่ท่านแน่สาธุ
ไป นี่ อุ๊ย อุ๊ยอีแบ่งมามามาแล้ว น่ะโอ้ย เข้าเข้าเข้า เข้าแน่เพื่อนสาวเลยเร็ว
อุ้ยก็ได้อยู่
ไล่เลิศเลิศแล้วเลิศแล้วแค่นั้นก็เลิศแล้ว
เท่าไรเนี่ยมี
ดูนะคะ
โอเค I send you this
พวก กระเทยกระเทยผี มันมันมีถุงพลาสติกห่อ แล้วมันก็เดินนะคะ นี่เห็นไหมเอ้าลุงหมีเนี่ยสะดวน
If you could sell it, I can do it.
นี่ ห่อห่อ
กูเอิดอูเบอร์ก่อน
เออ นี่
Just let me.
อีฟิล
อ่า
Okay, see you
มึงถ่ายอีหยัง
see you now.
ถ่ายเป็น vlog vlog แม่ถ่าย vlog นี่ เอซีโพซิตูนะซีโพซิตู
เอามาค่ะมาฟังนี่ ค่ะมา
ค่ะเอา
เอากูจะขึ้นแท็กซี่กูจะไปเหตุงาน
เอาเอาบอกที่ฟิลเมื่อสักบอก
เทพกูบอก
ก็ไปน้ำกูที่ลา
บอกกูในสิกรรมของเดี๋ยวกูจะขออูเบอร์
อ๋อบริญญา
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเหล้านะคะ มาซื้อเหล้ากับพี่ๆเด้อ อุ้ย เยอะมาก จะกินอะไรดีอ่ะ เยอะมากอะเยอะมากแม่ โอ้ my god
เออนั่นแหละ
ดู จะกินอะไร
เรื่องนี้
คุณนะ คุณนะ หลายค่ะ อืมอันนี้ห้าดอลไวน์แบบราคาถูกนะคะ อันนี้ไวน์เจ็ด
ฟิวมึงจะเอาน้ำโค้กไหมเนี่ย
น้ำโคกกับ
โอ้มันมี
เอาแล้วเปซี่มิก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะว่าเดี๋ยว กินผสมโค้ก เพราะว่ากูบอกกินโค้กไง
อืม
กูไม่เคยกินได้หรอ กูบ่เคยกูบ่กิน
อุ้ยดูนะคะ
เอาเลมอนเนดก็ได้
ตัวแม่ มากับตัวแม่ กินไวน์แต่อยู่บ่ มีฟูมูลอยู่บ่
อุ้ยบ้า
นี่แต่อันสมมตินี่แต่สมมตินอ
มูก็เปรียบเทียบกับมัสตาโตโล
บ่
นี่เดฟูมูนสเตฟูมูนพออ่อน
แต่น้ำแข็งก็มีขายอยู่บ่อยู่เพื่อที่เด็ก
เอาในกู
โอ้เยอะมากนะคะ อืม
ถามเขาสิ
อยากมีแฟนกินเหล้านะคะ
เดี๋ยวถามเคาน์เตอร์ให้ แม่ก็ตู้แช่นะแม่
ชุดวันนี้นะคะ
คือปลาไหลสด
ถ่ายเป็นวิดีโอทำ vlog
โอ้มันพอ
ว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนี่ย่าน
เป็นแต่ลูกนี่ดอก เอา sorry ค่ะ
นี่นะคะ สเต็ปพูดภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อ นี่เราต้องจ่ายตังค์ที่นี่เราต้องช่วยมันนี่
เรียบร้อยค่ะ
เอาเย็บ
จ่ายตังค์นะคะ ตู้น้ำแข็งนะคะ
เมาอีกแล้วบอกมือเนี่ย กูยาน หน่อยอยู่บอก
มีมาเดินมาเดินโลตัสกับพี่ๆค่ะ โลตัสบ้านข้าเจ้าเนาะ
หน่อยอยู่บอกแม่ โอ้ยยูทูบเบอร์ไง
นะคะ นี่รถนะคะ นะคะ กับคุณแม่
แม่เอาไว้บางขาหนูก็ได้
ทิ้งหน่อยพ่อมึงอื่นจะไปรับที่พิเศษวิโยชิ
กำลังกลับนะคะ
บ่ายสอง เอามึงเอาอันนี้ขึ้นมาหน
มึงก็ไปวะข้างล่างไง
ี
เออเออเออ
เอาซื้อคืนโอ้ไปรับโยชิมาอื่นเออโยชิรับที่พิเศษ
นั่นนั่นนั่น เป็นผลของพวกคุณกันต่อมา
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่แบงค์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทำอะไรคะวันนี้
จะทำลาบหมูให้น้องฟิวกิน น้องฟิวบอกว่าอยากได้กินลาบหมู มาออสเตรเลียมาไกลมากจะมากินลาบหมูผักกรอบ
เลิศนะคะอืมวันนี้เรา มีปาร์ตี้ birthday ของแฟนของของคุณแม่
เลดเซเลเบต
นี่นะคะเค้กของเรา
มาบ้านคุณแม่
มาบ้านคุณแม่นะคะ
แม่ลูกหมี
คุณแม่